รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ละครธรรมนำชีวิต สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนต์
โอ้มาทานข้าวต้มกันลูกข้าวต้มร้อนๆเลยนะวันนี้ทานข้าวต้มหมูลูก
หมูเนี่ย
ใช่ลูก
เออแม่ เดี๋ยวสิ้นเดือนเนี้ยผมจะออกรถสักคันแล้วนะแม่ เวลาไปทำงานจะได้ไปสะดวกไงขี้เกียจออกไปรอรถแต่เช้า
เฮ้ย แล้วแกจะผ่อนไหวเหรือลูกรถคันหนึ่งไม่ใช่ถูกๆนะลูกน้ำมันก็แพงแถมบ้านหลังเนี้ยเรายังต้องผ่อนเขาอีกนะลูก
โอ้ยแม่ มันไม่มีปัญหาหรอกแม่ผมอะคิดวิเคราะห์คำนวณไว้หมดแล้ว แม่คิดดูดิตอนเนี้ยใครๆก็แห่ไปซื้อรถกันทั้งนั้นแหละสิทธิรถคันแรกอะได้ส่วนลดตั้ง100,000เลยนะแม่ถ้าผมไม่ซื้อก็เสียดายแย่เลย
พี่จะซื้อรถเหรอ
ก็ใช่นะสิถ้าพี่มีรถนะพี่จะขับไปส่งจอยทุกวันเลยแหละ
สุภชัย
มากินกินกินแม่
เด็กหนุ่มที่เพิ่งจบการศึกษาและได้งานทำมีเงินเดือนเป็นครั้งแรกฐานะทางบ้านไม่ได้ร่ำรวย สุภชัยเป็นความหวังที่จะต้องดูแลแม่ ดูแลน้องในอนาคต แต่เมื่อมีโครงการรถยนต์คันแรกเกิดขึ้น ก็ทำให้สุภชัยเกิดความอยากได้อยากมีเหมือนอีกหลายหลายคน
เป็นไงบ้างพี่จอยรถพี่สวยไหม
สวยจังเลยค่ะพี่ชัย อย่างนี้ต้องพาจอยไปโรงเรียนทุกวันเลยนะคะ
ได้เลยน้องรักเป็นไงบ้างแม่
ความสุขของการเป็นเจ้าของรถคันใหม่อยู่กับเขาไม่นานความยุ่งยากก็เข้ามาเยือนเมื่อรายได้ไม่พอกับรายจ่ายของครอบครัว
อ่ะลูกมาม่า วันเนี้ย แม่ต้องไปหาหมออย่าลืมทิ้งเงินไว้ให้แม่สัก1,000นะลูก
พี่ชัยวันนี้ขอตังค์เพิ่ม120 บาท ค่าชุดกีฬาสีอะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะจอยมาม่าลูก
มาม่าอีกแล้ว
กินไปเถอะลูกตอนนี้ครอบครัวเราอะต้องประหยัด
โอ้ยเราจะเอาเงินไหนเติมน้ำมันวะเนี่ย
การไม่รู้จักประมาณตน ว่าเราควรจะเป็นหนี้แล้วตัวเลขเรารายได้เราแข็งไหม เราจะบ้านหลังแรก หรือจะเป็นรถคันแรก ตัวเลขที่เราไม่แข็งเนี่ย แล้วไปอยากเป็นน่งเป็นหนี้มีนั่นมีนี่ ไม่ประมาณตนว่าจะมีจ่ายมีใช้ส่งเขาได้หรือไม่ มันกลายเป็นเรื่อง เขาเรียก ชักใยพันตัวเอง เหมือนแมลงมุม ชักใยพันไปพันมา ก็ดิ้นไม่หลุด การที่จะแข่งขันอะไรกับใครเนี่ย มันจะต้องดูพลังกำลังของเราความสามารถของเรา ประมาณตนของเราว่า เราจะมีไอ้นั่นแรก บ้านหลังแรกรถคันแรก หรือจะมีอะไรแรกๆแล้วส่งได้ครบตามนั้นหรือไม่ จะได้ไม่ต้องมานั่งทรมานใจในรถคันแรก และบ้านหลังแรกแบบนอนไม่หลับ นึกถึงแต่ดอก นึกถึงแต่สิ่งที่จะต้องใช้ต้องจ่าย อย่างนี้ไม่มีสักจะดีกว่า การที่จะแข่งขันอะไรกับใครเนี่ย มันจะต้องดูพลังกำลังของเราความสามารถของเรา ประมาณตนของเรา